สวัสดีค่ะ แนนรีวิวบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่นี่เลยพัทลุงนะคะ ก็จะไปเที่ยวภูรุ่งแจ้งกันค่ะภูรุ่งแจ้งที่ไหนใช่ไหมภูรุ่งแจ้งนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆควนนกเต้นเลยนะคะ ก็เหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตอนนี้แนนมาจากหาดใหญ่นะคะ มาด้วยรถไฟมาอยู่ที่สถานีพัทลุงนะคะ ค่าโดยสาร 18 บาท แล้วก็พอเราลงจากสถานีรถไฟแล้วนะคะ เราก็ เดินไปทางตลาดเลยค่ะ จะมีคิว2แถวกงหราพัทลุงรอเราอยู่นะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คิว2แถวพัทลุงกงหราแล้วนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆตรงตลาดสดเทศบาลเมืองพัทลุงเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถคันสีฟ้าอย่างนี้นะคะ พัทลุงกงหราจะจอดรอเราอยู่เลยค่ะ สามารถขึ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็อยู่ทางขึ้นภูรุ่งแจ้งแล้วนะคะ ก็ค่าโดยสารนะคะ คนละ 40 บาทค่ะ ก็บอกพี่คนขับเลยนะคะว่ามาลงที่ควนนกเต้นนะคะ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็บอกว่าเทศบาลตำบลคลองทรายขาวนะคะ ก็จะมีป้ายให้เห็นอย่างนี้เลย ป้ายใหญ่ๆเลยเขียนว่าควนนกเต้นน้ำตกผาหลวงน้ำตกนะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวแนนจะไปถ่ายบรรยากาศข้างบนให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ที่นี่สามารถสั่งหมูกระทะได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างบนจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็ถึงเต็นท์แล้วนะคะ เป็นเวลาทุ่มนะคะ ทุ่มกว่าแล้ว นะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าในเต็นท์มีอะไรบ้างนะตอนนี้ตากล้อง <laughs> ที่พามาก็กำลังวุ่นวายกับหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวแนนจะรีวิวให้ดูนะ ก็มี ผ้าขนหนูนะคะ ได้เต็นท์เนี่ยนอนได้2คนก็ได้มาคนละผืนเลย แล้วก็มีสบู่ให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มีผ้าห่มนะคะ นี่ผ้าห่มแบบนี้นะคะ คนละผืนกันเลยนะคะ แล้วก็มี น้ำดื่มให้2ขวดนะคะ นี่ เดี๋ยวจะรีวิวหมูกระทะให้ดูนะคะ ว่าหมูกระทะที่เนี่ยจริงๆแล้วว่ามันเป็นร้านด้านล่างนะเขาก็มาส่งถึงที่นะคะเดี๋ยวไปรีวิวหมูกระทะดีกว่านะคะ บรรยากาศดีมาก กินหมูกระทะบนอะไรอ่ะ บนควนเนาะ <laughs> บ้านเรา โอเคค่ะ นี่ก็คือหมูกระทะของเรานะคะ ถาดละ 199 บาทเนาะ ก็มีอย่างที่เห็นหมู นิดนึง นี่เนื้อมีแค่นี้เหรอนะ
ลงไปแล้ว
อ๋อนี่ก็ลงไปแล้ว นี่นะ 199 ถ้าใครรีบนะ หิวมากก็สั่ง ล่วงหน้าเลยสัก1วันก่อนที่จะมา <laughs> เพราะว่าเนี่ยรอนานมาก3 ชั่วโมงอะ แนนสั่งตั้งแต่ยังไม่เข้ามาตอนนี้ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะเพิ่งได้กินอ่ะคิดดูสั่งตั้งแต่6 โมงนะยังไม่6 โมง เท่าไหร่ ดูสิ แต่ฟินมากมานั่งกินบน ที่นี่นะคะ ภูรุ่งแจ้งนี่ บรรยากาศรอบๆ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ ก็ไม่มีเลยหมอก เห็นเพื่อนบอกว่าตอนเรียนไปห้องน้ำเมื่อกี้มีแป๊บเดียว แล้วก็หายไปเลย โอเค ดูดิ มีแต่คนอะรีวิวคนได้ปะ คนโคตรเยอะเลยวันนี้ โอ้โห อันนี้ก็คือเต็นท์ที่แน่นอน นะคะ อันนี้ โอเค คือมันต้องวัดดวงอ่ะ บอกที่นี่อ่ะ จริงๆ ค่ะก็สำหรับทริปภูรุ่งแจ้งนะคะแนนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวแนนจะไปที่อื่นต่อนะคะ ก็สรุปรายการหมอกอ่ะมันต้องลุ้นว่าจะมีหรือไม่มีแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตุลาที่มีฝนตกนะคะ ก็ต้องลุ้น ก็ยังต้องลุ้นอ่ะมันก็มีมาแป๊บนึงหนาๆแล้วก็ไปนะคะ ต้องรีบถ่ายนะคะ แล้วก็มาเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากแนะนำมาวันธรรมดาดีกว่านะคะ มีหมกหัวมันนะคะ ภาษาใต้เนี่ยไม่รู้ภาษากลางว่าอะไรนะปิ้งเหรอปิ้งหัวมันหรือว่าไง โอเค แล้วก็มีบุฟเฟ่ข้าวต้มนะคะ อ่ะ นี่แนนต้องไปก่อนนะคะ ฝากติดตามแนนช่องทางนี้ด้วยนะคะ Subscribe ข้างล่างเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย